ได้เสื้อทีเชิ้ตไปใส่นะครับ เรามาฟังคำถามกันเลยครับ ถามว่ากฎเหล็กของธนาคาร JNBC คืออะไร ระหว่างกอไก่ ห้ามพนักงานเป็นแฟนกัน หรือขอไข่ห้ามพนักงานเป็นเพื่อนกัน ขอขอบคุณ GTH ด้วยนะครับสำหรับของรางวัล ถ้าทราบแล้วนะครับ ส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาได้ที่รายการ The Guide True Vision ฝ่ายผลิตรายการชั้น 10 เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 หรือจะให้สะดวกนะครับ ก็อีเมลมาเลยนะครับ ที่ theguide@truecorp.co.th ครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับภาพยนตร์นะคะ รายการสารคดีในสัปดาห์นี้นะคะ รวมถึงสิทธิพิเศษค่ะที่มินบอกไปนะคะ ในนิตยสาร Premier True Vision CD Guide ใกล้จะหมดเดือนมกราคมแล้วอย่าลืมรีบไปใช้สิทธิ์กันด้วยค่ะ
ใช่ครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีคอนเสิร์ต AF8 ร้ายกาจที่
โอ
Impact มาครับ
้ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกทั้งผู้ชมแล้วก็พวกเราเอง AF8 ก็อยากที่จะขึ้นคอนเสิร์ตอีกในภาคอีสาน
อ๋อใช่แล้วค่ะที่ขอนแก่นนะคะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ AF8 เนี่ยพลาดไม่ได้ทีเดียวค่ะ
ครับผมสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นเทศกาลปีใหม่จีนก็ต้องขอบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีตลอดปีใหม่จีนปีนี้เลยล่ะค่ะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนพบกับรายการ The Guide ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ